สวัสดีครับพบกับทิวพยอด รับเช่าห้อยเช่าพระเครื่องพระบูชา เหรียญเกจิคณาจารย์ครับ วันนี้เช่าพระนอกสถานที่ครับ มีน้องมาแบ่งปันพระให้ชมนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด หกองค์มีหลวงปู่สวงหลวงปู่คำพันธ์ สิงห์นี่ อืมไม่ทราบที่นะครับ แล้วก็สมเด็จ ครับ ครูบาศรีวิชัยก็มีครับ หลวงปู่ขาวครับ อ่ะเราจะมาดูกันครับวันนี้ หลวงปู่สวงนี่แท้นะครับ แท้ตาเปล่าครับหลวงปู่สวง หลวงปู่คำพันธ์รุ่นโล่ครับ
ตาเปล่าเป็นยังไงวะ
อืมอันนี้เหรียญนี้ก็แท้ครับ
ผู้ซอป่ะครับเนี่ย
หลวงปู่คำพันธ์นี่ก็แท้ครับ
ผู้ซอป่ะครับ
โอ้เต่าครับ รวยไม่หยุดแจกทาน นี่ครับ มาดูนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ สวงครับ วัดไผ่พันธารามครับ รุ่นเสาห้าครับ ก็มีเหรียญเหรียญโล่หลวงปู่คำพันธ์ นะครับ
แม่แม่แม่เนี่ยหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดนะครับนี่ หลวงปู่ทวดแล้วก็มีครูบาศรีวิชัยครับเหรียญนี้ ครูบาศรีวิชัยครับ เหรียญหลวงปู่ขาวอนันตโยครับ